สำหรับใครที่ปวดเมื่อยมาเรื้อรังหลายครั้งหลายคราวแล้วนะคะ
ผมนี่แหละตอนนี้เป็นก้อนเลยคุณสจีเป็นมาหลายวันแล้วเนี่ยยังไม่มีเวลาไปนวดแผนไทยเลย ครับ
ตอนนี้เขามีข่าวดีนะเขาว่าวงการแพทย์นี่เขามีแพทย์ทางเลือกใหม่มาให้คุณผู้ชมติดตามกันอีกแล้วนะคะล่าสุดเขาบอกว่าเป็นวิธีการครอบแก้วนะคะเพื่อที่จะช่วยบำบัดโรคปวดเมื่อยเขาว่าได้ผลจริงๆด้วยนะคะนอกจากเราจะกินยาอย่างเดียวแล้ว
ครับ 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 ไปดูแก้วใสๆนะครับที่อังความร้อนเพื่อไล่อากาศออกหมดนะครับก่อนจะประทับลงบนจุดที่เมื่อยปวดเมื่อยตามร่างกายนี้นะครับศาสตร์การแพทย์ของจีนใช้วิธีดูดพิษออกจากร่างกายของตัวผู้ป่วยนะครับเพื่อบำบัดอาการเจ็บปวดให้ดีขึ้นแล้วก็จะหายไปในที่สุดครับ
บางทีอย่างนี้เรามี 900 มีไฟมาใช่ไหม ใส่ลงมา จบแล้วนะ คล้ายๆกับน่วงพูดง่ายๆของที่นี่อุกตังเราทั้งเซ็งน่วงให้เขา หมุนเย็นดีขึ้น แต่ อย่างอื่นน่วงนะเขาทำให้เขาหมุนได้อย่างเดียวแต่เขาเอาพริกออกมาไม่ได้ แต่ใช้เกี้ยวมาหมุนนะเขาหนึ่งเขาทำให้เขาทะลุทำให้หมุนเย็นดีเสร็จแล้วเขามีพริกต่างๆเขายังลุกออกมาได้นี่ก็ของจุกพิเศษอย่างอื่นเขาลุกพริกไม่ได้มีแต่วิธีนี้ลุกพริกออกมาชักๆเลย ครับ
ก็มันจะขยับไปยกแขนไปข้างหลังได้ค่อนข้างน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาขยับบางทีมันก็มีเสียง ก็ครอบอยู่ประมาณ10-15 นาทีอะค่ะ แล้วมันก็เหมือนมีจ้ำๆม่วงๆแดงๆขึ้นมาเพราะว่าที่อาจารย์เขาบอกมันดูดพิษออกมาแล้วมันก็รู้สึกมันก็เบาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็รู้สึกไม่ค่อยขัดเหมือนตอนแรกรู้สึกยืดหยุ่นได้ดีขึ้น
การทำครอบแก้วบำบัดโรคต่างๆให้ดีขึ้นนะคะอย่างเช่นปวดเมื่อยไหล่ติดไข้หวัดไซนัสปวดประจำเดือนท้องผูกเสื่อมสมรรถภาพทางเพศแล้วก็ โรคต่างๆด้วยนะคะด้วยการบำบัดแต่ละครั้งก็จะหายในครั้ง
ครับ
แต่ต้องหนึ่งจุดติดต่อกัน
เดียวหรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับอาการที่เป็นด้วยนะคะ
บางคงเมื่อกี้นี้ผมเห็นว่าบางคงนะ
ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วจะหายเลยนะอาจจะต้องทำบ่อยๆนิดนึง
ครับ เดี๋ยวจะลองไปหาดูว่าที่ไหนผมดูแล้วคุณติตาพัฒน์ผู้สื่อข่าวไปทำมาเดี๋ยวไปถามน้องเขาว่าหยุด
ก็ดีกว่ากินยาถ้ากินยาบ่อยๆเนี่ยมันจะมีสารตกค้างด้วย
ใช่ ใช่ครับ